นะครับ สวัสดีครับผม นะครับ ผมบ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ วันนี้นะครับมาบุกตึกวัตถุมงคลนะครับ มาชมนะครับ ของวัดพุทธโมกพลารามนะครับ ของพระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพลารามนะครับ มาดู วัด ตู้วัตถุมงคลนะครับ มีรุ่นไหนนะครับ เราก็จะมานะครับศาลาริมน้ำนะครับเรียกศาลาริมน้ำนะครับ อันนี้พระท่านไม่อยู่นะครับพระท่านไปกิจนิมนต์นะครับ มีบอกว่าบูชาวัตถุมงคลที่ศาลาริมน้ำนะครับ ก็จะมีนะครับ ถ้าอยากนะครับฝั่งนะครับเดินเข้ามานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะมีค่าน้ำค่าไฟนะครับ ร่วมทำบุญทุกอย่างนะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดไฟนะครับ ดูนะครับว่านะครับ พระท่านไม่อยู่นะครับ ครับ เปิดแล้วนะครับ มานะครับ นี่ก็เป็นชำระหนี้สงฆ์นะครับ นี่ได้ขออนุญาตนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วนะครับ ฝั่งนี้ครับก็เป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ เรามาดูนะครับ แถวแรกก่อนนะครับ จะเป็นพระเหรียญนะครับ พระเหรียญ แล้วก็มีพระสมเด็จนะครับ สมเด็จนี่นะครับ แล้วก็ นะครับ นี่นะครับ ต้องแจ้งนะครับ FC นะครับว่าบางรุ่นนะครับก็เป็นของรายการที่หลวงพ่อสร้างนะครับ บางรุ่นก็เป็นขอจัดสร้างนะครับ ขอจัดสร้างนะครับผม นะครับ เป็นขอจัดสร้างนะครับ แล้วก็มีสร้างถวายก็มีนะครับ หลวงพ่อพูดว่านะครับ ให้ หลวงพ่อได้ขออนุญาตนะครับไอ้คือมีคนมาขออนุญาตหลวงพ่อนะครับ400 กว่ารายการนะครับ ขอสร้างนะครับผม นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่ามีรุ่นไหนที่ว่า ทางวัดนะครับ อยู่ในตู้วัด เพราะว่านักจัดสร้างนะครับ ก็สร้างแล้วก็ถวายนะครับ ถวายให้วัดแล้วก็มา โมทนากับ นักสร้างพระทุกท่านนะครับ ผู้สร้างนะครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ามีรุ่นไหนนะครับ โมทนาบุญด้วยนะครับ หลวงพ่อก็บอกว่านะครับ บางรุ่นถวายน้อยนะครับ บางรุ่นถวายมากนะครับ บางรุ่นไม่ถวายเลยนะครับ ท่านไม่เคยเรียกร้องนะครับอ่ะมาดูนะครับทีเนี้ย เป็นผ้าผงนะครับ นี่เป็นของ ผู้สร้างนะครับ ทางนี้นะครับจะเป็นของ พระรมแร่นะครับ นี่นะครับ พระรวมแร่นะครับ มีป้ายราคาบอกนะครับ ผีไก่นะครับก็ 1,000 นะครับ 1,000 องค์ละ 1,000 นะครับ แล้วก็ บกโพองค์ละ 5,000 น่าจะเป็น 5,000 นะครับ แล้วก็พระกิ่งฐานตั้นนะครับองค์ละ 1,000 นะครับ แล้วก็เป็นพระนะครับเป็นพระ นางพญาแล้วก็ นะครับนางพญานะครับ องค์ละ 1,000 นะครับนี่ฝั่งนี้นะครับ เป็นของรายการของวัดจะสร้างนะครับ เรามาดูนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ารุ่นไหนนะครับ <coughs> ฝั่งนี้นะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับนี่นะครับรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับ ก็จะดูนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเป็นชุบตะกั่วนะครับรูปหล่อนะครับนี่เป็นของ รายการวัดจะสร้างนะครับนี่นะครับ ของผู้สร้างก็มีนะครับก็มาดูนะครับชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับ ผมนะครับ นี่เป็นของ หลวงพ่อสร้างนะครับรูปหล่อนะครับ ผมรูปหล่อนะครับ แต่ก็ต้องเป็นนะครับแต่นี่ไม่ใช่นะครับ องค์เล็กๆเท่าไหร่เนี่ย มีป้ายราคาอยู่นะครับองค์เล็กๆก็300 บาทนะครับยังเหลืออยู่ นั้นนะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญนะครับถ้าสังเกตนะครับถ้าเป็นของหลวงพ่อสร้างจะมีรอยจานนะครับหรือมีรอยจานนะครับ เอามาชมนะครับชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับแล้วก็บูชาที่วัดนะครับ นี่นะครับนี่เป็นของผู้สร้างนะครับเป็นพระผงนะครับ ผมพระผง นะครับ ครับผม พระเหรียญก็มีนะครับพระเหรียญนะครับเป็นของผู้สร้างนะครับ นี่เป็นของในการท้าวมหาพรหมนะครับทางวัดมีอยู่นะครับเป็นของวัดนะครับสร้างนะครับ นี่ข้างบนก็เป็นของวัดสร้างนะครับแต่ก็จะเป็นรูปหล่อองค์เนี้ยไม่ใช่ นี่เป็นรูปหล่อรุ่นลายเซ็นนะครับรุ่นลายเซ็นนี่ถวายนะครับคุณ ขออักษรย่อนะครับคุณพอพานขึ้นก่อนนะครับ ถวายในช่วง หลวงพ่อ บอก ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้ว นะครับ นี่นะครับผม นะครับแล้วก็นี่จะเป็นนะครับแล้วก็มาดูนะครับชมนะครับเลือกชมดูนะครับ นี่เป็นของวัดท่าซุงนะครับนี่เป็นนะครับนี่เป็นรายการวัดท่าซุงตั้งถวายนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่เป็นเนื้อรวมแร่นะครับก็ นะครับ วัดสร้างนะครับนี่ก็วัดสร้างนะครับฝั่งนี้นะครับวัดสร้างนะครับ นี่ก็เป็นการวัดสร้างนะครับนี่ครับ นี่ครับ ข้างบน ดูก่อน ก็เป็นการวัดสร้างแล้วก็มีของผู้สร้างด้วยนะครับ นะครับผม เราชอบจากไหนก็เก็บแบบนั้นนะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่าชอบแบบไหนส่วนตัวผมชอบอย่างไรผมก็เก็บแบบนั้นนะครับ อันนี้คือ มาเผยแพร่แล้วก็มา ให้พี่น้องนะครับ FC นะครับ ผู้ที่ศรัทธานะครับ FC บ่าวใหญ่แล้วก็ผู้ที่ศรัทธาพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ได้ตัดสินใจนะครับ เช่านะครับผม นะครับ นี่ก็เป็น วัดจัดสร้างนะครับ เหรียญพระพิฆเนศนะครับ อาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ถวายนะครับ พุทธศิลป์นะครับ นี่เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดรวมแร่นะครับ วัดสร้างนะครับ มีก็นี่วัดสร้างนะครับครับผม มีปราบมานะครับ นี่ก็เป็นเนื้อไม้นะครับ ผม วัดสร้างนะครับ ส่วนนี้นะครับผม รูปหล่อครับเป็นเนื้อรวมแร่นะครับ วัดสร้างนะครับ ครับผม แจ้งไว้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้อะไรนะครับ ให้คนอันนี้ของผู้จะสร้างนะครับ ถ้าเกิดชอบพุทธศิลป์นะครับสวยๆนะครับ ของผู้สร้างนะครับ ที่วัดก็มีนะครับ ที่วัดก็มีนะครับ นะครับผม นะครับ นี่เป็นของนะครับ ผู้สร้างนะครับ พระยันนี่เป็น ของที่ออกวัดสร้างนะครับ พระยันนะครับ นี่ของพระอาจารย์เต่าสร้าง ถวายงาน นะครับ วัดสร้างนะครับล็อกเก็ตนี้ครับ นี่นะครับ มีดก็เหมือนกันนะครับ พระอาจารย์เต่านะครับ นี่เป็นของนะมาดูนะครับ ฝั่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวต่ออีก EP นึงนะครับ